Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับรายการ Big News Ball รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลให้คุณถึงที่นะครับผมวันนี้ก็จะมาสรุป สอง คู่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนาะระหว่างฝรั่งเศสโปแลนด์และก็อังกฤษเจอเซเนกัลจ้าไปรับชมรับฟังกันเลยเรามาดูคู่แรกดีกว่านะครับตามเวลาสี่ทุ่มประเทศไทยวันที่สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมเป็นคู่ระหว่างฝรั่งเศสเจอกับโปแลนด์เนาะก็ตัวจริงนี่ บอกเลยว่า line up นี้ line up ปีศาจนะครับเป็น line up บอลโลกปีที่แล้วเลยนะครับระหว่างฝรั่งเศสนะก็คือกลางเนี่ยรู้สึกจะเปลี่ยนแค่มีแค่ป็อกบาแล้วก็กองเต้มั้งหลังก็รู้สึกจะไม่มีแค่อึมติตี้นะเพราะว่าปีก่อนมีอึมติตี้เนาะที่เหลือก็มาครบหมดครับพวกแบบว่าวาลานอะไรเงี้ยเออรู้สึกน่าจะมีแค่วาลาน <laughs> แต่กองหน้าก็เหมือนเดิมครับผมศูนย์หน้าปีศาจนะครับกริสมันเอ็มบัปเป้โอลิเวเร่ชิลูอะไรเงี้ยยังคงความโหดดิบเถื่อนได้เหมือนเดิมนะครับฝรั่งเศสมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผมแล้วก็ทางด้านฝั่งของโปแลนด์นะก็หลักๆก็จะมีที่เรารู้จักเนาะก็จะมีทางด้านของเลวานดอฟสกี้นะครับแล้วก็แมตตี้แคชนะส่วนของผู้เล่นคนอื่นนี่ก็อาจจะมีปะปายมาเล็กน้อยครับฟรังโคสกี้เซเมเคสกี้เซเลนสกี้อะไรพวกนี้คามินสกี้อ่าเราอาจจะรู้จากประปายแค่นั้นนะฮะเกมนี้มีใบเหลืองทั้งหมดทั้งสิ้นสามใบนะจ๊ะก็เป็นทางด้านของโชอาเมนดี้เนาะแล้วก็เบเลนสกี้แล้วก็แมตตี้แคชนะครับที่โดนใบเหลืองไปเนาะเออก็แหมเล่นกันเหมือนจะแรงนะแต่สุดท้ายมันก็ดูก็ดูเป็นจังหวะบอลเข้าบอลปกติอะไรเงี้ยมาเราไปดูกันว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมในนาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะฮะโอ้ยเป็นการ assist ให้ครับทางด้านของโอลิเวียชิลูนะครับผมประธานเป้ของเรานะฮะ assist ไปแล้วชิลูยิงเข้าลูกนี้ครับอือ หยดย้อยนะคือเจ้าตัวเนี่ยรอลูกอย่างนี้มานานแล้วล่ะเพราะว่าชิลูเนี่ยก็เป็นศูนย์หน้าธรรมชาติอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออเขาเล่นได้ดีตามมาตรฐานที่เราวางไว้นะครับผมชอบนะชิลูชอบแต่สมัยอยู่เชลซีละโอ้ยใช้คำว่าเชลซีไม่ได้ดิตั้งแต่อยู่อาร์เซนอลน่ะเออชอบแต่อยู่อาร์เซนอลเลยอะนะแล้วก็จบครึ่งแรกไปครับเป็นฝรั่งเศสขึ้นนำโปแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจ๊ะแต่ก็มาเริ่มครึ่งหลังนะครับผมในนาทีที่เจ็ดสิบสี่โอ้โหประธานเป้ลูกนี้เลือดเย็นมากเดมเบเล่ส่งให้ปุ๊บยิงไม่ยิงนะเลี้ยงปุ๊บล็อกจังหวะหนึ่งทีแล้วปั่นลูกนี้เข้าไปครับอุ้ยปกติเนี่ยถ้าเป็นเขาเรียกว่านักฟุตบอลคนอื่นๆเนี่ยบางทีเขาได้บอลปุ๊บเขาอาจจะยิงเลยหรือว่าอาจจะแบบซัดเลยก็ได้แต่เอ็มบัปเป้ไม่เลือกที่จะแต่งบอลก่อน หนึ่งถึงสอง จังหวะแล้วยิง ว้าวลูกนี้คือ world class มากๆครับสมแล้วที่เป็นประธานเป้เนี่ยยิ่งพอมายิงลูกนี้ได้เนี่ยมันยิ่งยืดไปใหญ่เลยครับเนี่ยอ่ะอีโก้นี่มาเต็มเลยยืดเลยครับเนี่ยโอ้มั่นใจกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วมาอีกหนึ่งลูกครับใน นาที เก้าสิบ นะทดเวลาบาดเจ็บด้วย หก นาทีนะครับเอาอีกแล้วครับคิริยันเอ็มบัปเป้นะฮะแอสซิสต์โรยตุลามมาคัตตุลามนะไม่ใช่ลีลียงนะ <laughs> ลีลียงนั่นพ่อเขาโอ้โหเหมือนลูกแรกเป๊ะเลยครับแต่สวยกว่าเดิมฮะเหมือนลูกแรกเป๊ะๆเลยแต่ลูกนี้ยิงสวยกว่าครับปั่นเข้าไปเหมือนเดิมครับทางด้านของเชชินี่นี่คือยืดมือแล้วฮะสุดท้ายท้ายที่สุดเซฟลูกนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าลูกมันสวยเกินไปนะครับผมแม่แล้วก็ช่วงทดเวลาก่อนจะหมดเวลาหนึ่งนาทีนะครับผมก็เป็นทางด้านของเลวันดอฟสกี้นะได้ยิงจุดโทษนะครับเพราะว่ามีคนไปทำฟาวล์ในขอบเขตโทษนะนะตอนแรกนี่ตกใจแบบเฮ้ยเชี่ยโยริสเซฟได้โอ้โหฝรั่งเศส clean sheet เออไม่กรรมการให้เตะให้เป่าเตะอีกรอบนึงเราแบบเอ้า เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอเพราะปกติในฟีฟ่าเนี่ยผมจะเห็นกฎที่ว่าถ้าเกิดว่าอ่าได้เตะจุดโทษใช่ไหมแล้วทางหน้าคนเตะจุดโทษเนี่ยมีอะไรทำการแบบว่ายึกยักจะเตะไม่ไม่เตะสักทีอะไรเงี้ยกรรมการจะเป่าฟาวล์แล้วก็ไม่ให้เตะต่อแต่ในกรณีเลวานดอฟสกี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องห่างกี่เมตรหรือกี่เซนนะนะถึงจะเตะต่อได้เนาะนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าโปแลนด์นะครับตีตามขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับผมแต่สุดท้ายท้ายที่สุดฮะก็เป็นทางด้านของฝรั่งเศสเข้ารอบไปครับถามว่ายากเย็นไหมคือครึ่งแรกนี่เหมือนจะยากเย็นนะครับต้องบอกว่าฝั่งโปแลนด์นี่ก็บุกไม่ได้แบบว่าไก่กาอาราเล่เลยนะก็บุกเต็มที่เหมือนกันฝรั่งเศสก็เกือบจะโดนหลายรอบด้วยแต่สุดท้ายครับก็เป็นทางด้านฝรั่งเศสที่จบได้คมกว่านะครับผมก็ยินดีด้วยทางฝรั่งเศสครับเข้าสู่รอบต่อไปนะจ๊ะส่วนโปแลนด์ไม่เป็นไรฟุตบอลโลกครั้งหน้าเอาใหม่ที่แคนาดาเนาะแต่ไม่รู้ว่าเลวานจะยังอยู่หรือเปล่านะเรามาดูทางด้านอีกคู่เมื่อคืนนะครับมีใบเหลืองไปทั้งสิ้นทั้งหมดหนึ่งใบนะครับเป็นทางด้านของอังกฤษเจอกับเซเนกัลนะจ๊ะ แม่ เอาจริงๆนะผมไม่รู้ว่าเกเรตเซาเกตเนี่ยไปติดใจอะไรเมสันเมานะทั้งที่มีจอร์แดนเฮนเดอร์สันอยู่แล้วคือต้องบอกว่าอ่ะผมเข้าใจว่าบางที skill ส่วนตัวของนักฟุตบอลเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นแต่มันต้องมีกองกลางเชื่อมเกมเออไอพวกจังหวะเกมหรือจังหวะบอลเนี่ยมันถึงจะไหลลื่นต่อไปได้คืออ่ะอย่างน้อยอ่ะทีมนึงอ่ะอ่ะคนเนี้ยไอคนตัวเชื่อมเกมหรือตัวอยู่ตรงกลางสนามเนี่ยหรือว่าเป็นตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยเรื่องฝีไม้ลายมือฟุตบอลอาจจะไม่ได้หวือหวาหรอกแต่ความแบบว่าการคอเกมการคุมทีมเนี่ยต้องยกให้เขาเลยเนี่ยซึ่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันอะทำตรงนั้นได้ดีแล้ววันนี้อังกฤษเนี่ยเหมือนคนละทีมเลยนะพอมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันมาเป็นตัวกลางเชื่อมเกมให้เนี่ยเล่นไหลลื่นขึ้นดีขึ้นเยอะโอ้โหดูแล้วแบบมันสบายหูสบายตามันดูลื่นมันดู flow ไปหมดอ่ะเรามาดูแผนทางด้านฝั่งอังกฤษเนาะ สี่ สาม สาม ครับถ้าเป็น สี่ สี่ สอง ก็จะคลาสสิกไปหน่อยเอา สี่ สาม สาม แล้วกันนะฮะก็ตัวก็น่าจะรู้จักครับส่วนมากก็เป็นตัวพรีเมียร์เกือบทั้งหมดยกเว้นจูดเบลลิงแฮมนะฮะนี่จะมาจากอ่าบรูเซียดอร์ทมุนด์เนาะแล้วก็ทางด้านของเซเนกัลครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตัวที่เรารู้จักก็จะเป็นอิสมาลาซาคาริดูคูลิบาลี่อะไรเงี้ยเออนาฟาริเมนดี้เออนู่นนี่นั่นที่เรารู้จักเยอะๆนะก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับเริ่มมานะครับในนาทีที่สามสิบแปดฮะนี่แหละฮะผู้ชายคนนี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับแอสซิสต์โดยจูดเบลลิงแฮมนะครับผมจ่ายลูกนี้มาแล้วจอร์แดนเฮนเดอร์สันยิงเข้าไปหนึ่งหนึ่งฮะแม่ทำให้สกอร์ห่างจากเซเนกัลเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วในนาทีที่สี่สิบห้าครับตัวเวลาบาดเจ็บสามนาทีฮะโอ้โหมาแล้วครับแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนนะฮะโอ้โห แอสซิสต์มาจากฟิลโฟเดนนะและยิงลูกนี้ไปนี่แหละครับเขาต้องได้ฮะเขาต้องได้จริงๆแม่ทำให้อังกฤษตีห่างจากเซเนกัลไปเป็นสองประตูต่อศูนย์นะจ๊ะและก็หมดครึ่งแรกไปนะครับพอเริ่มครึ่งหลังมานะครับในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับผมเป็นทางด้านของบุกโยซาก้าแอสซิสต์โดยเจ้าพ่อคนนี้คนเดิมฟิลโฟเดนนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเกมนี้ฟิลโฟเดนแอสซิสต์ไปสองเนาะถึงอาจจะมีประตูก็จริงแต่เป็นส่วนร่วมกับประตูถึงสองลูกนะเก่งมากๆนะครับบุกโยซาก้าครับยิงเข้าไปลูกนี้ฮะทำให้อังกฤษตีห่างเซเนกัลไปสามประตูต่อศูนย์ฮะแล้วก็เป่าเวลาหมดเกมไปครับผมทุยเป่านกหวีดจบเกมไปครับผมเป็นอังกฤษชนะเซเนกัลไปสามประตูต่อศูนย์และทางด้านอังกฤษจะต้องไปเจอกับฝรั่งเศสว้าวคืออาร์เจนนี่เจอเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วแหละครับแต่ทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยแน่นอนว่าเจออังกฤษอยู่แล้วเนาะก็ แม่บอกเลยว่าน่าจะมันนะน่าจะมันนะบอลโลกปีนี้แต่ผมเสียดายนึงคือเสียดายทีมใหญ่เจอกันเร็วไปหน่อยแค่นั้นเลยผมอ่ะไม่เสียดายเลยหรอกผมอ่ะเสียดายที่ว่าทีมใหญ่ๆอ่ะมันเจอกันเร็วเกินเออมันเจอแบบโอ้โหเพิ่งรอบแปดทีมก็เจอกันแล้วอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เสียดายนะเราแบบว่าเราอยากเจอแบบรอบลึกๆอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรก็รอบชิงไม่ใช่ทีมใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่างน้อยก็เราก็ลุ้นให้เอเชียนะว่าจะได้ไปลึกขนาดไหนเนาะก็เอาใจช่วยกันแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมสำหรับการรายงานข่าววันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับตอนที่ record นี่เป็นวันที่ห้าธันวาด้วยนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพร่างกายกันให้ดีนะครับผมและขอให้เป็นวันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับก็ช่วงสิ้นปีแล้วยังไงก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ระวังรถระวังเรือกันด้วยนะครับเนาะก็อยากให้ ฉลองปีใหม่กันอย่างมีความสุขนะครับอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยกันก่อนนะอย่ามีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกันก่อนนะจ๊ะโอเคยังไงพวกเรา Big News Ball ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันข่าวสารหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ